ช่วยคิดช่วยทำโดย เบนซ์ทองหล่อ มิสุมารุ
อรุณสวัสดิ์ค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการช่วยคิดช่วยทำกับการปฏิรูปการศึกษาไทยวันสุดท้ายนะคะซึ่งเราคุยกันมาตลอดทั้งสัปดาห์กับท่านอาจารย์ดรอมรวิทย์นาครทรรพนะคะท่านที่ปรึกษาวิชาการจากสสคและท่านอาจารย์ดรเชิดศักดิ์สุภโสพลท่านเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยสวัสดีทั้งสองท่านค่ะอาจารย์ขาเราคุยกันมาหลายวันแล้วเมื่อวานเราทิ้งท้ายกันไปปัญหาเรื่องค่านิยมของผู้ปกครองซึ่งมันมีผลมากต่อชีวิตของเด็กต่อการจัดการศึกษาต่ออะไรหลายๆอย่างนะคะอาจารย์คิดว่า
ครับ
เราจะเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านี้ให้ดีขึ้นได้ไหมคะอาจารย์
ก็เมื่อวานเล่าค้างไว้นะครับว่าอย่างกรณีเกาหลีเนี่ยเขาไปตกลงกับบริษัทใหญ่ๆไว้บอกว่าเขาไม่รับปริญญาตรี
อืม
รับแต่อาชีวะ
อ่า
ภายในปีเดียวเนี่ยอัตราการเรียนต่อมหาลัยลดลงไปเกือบ 20% อ่ะ
อ๋อจริงเหรอคะอ๋อมีผลอย่างนั้นเลย
ก็หักดิบอะฮะดื้อๆก็มันไม่มีงานให้ทำอ่ะ
อ๋อ
แต่ว่าบ้านเราก็ไม่รู้จะกล้าหักดิบกันอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ ผมแค่อยากจะบอกว่าเรื่องการศึกษาเนี่ย มันต้องตั้งวาดภาพให้มันตรงกันก่อนว่าเราอยากเห็นอะไร เราอยากเห็นเด็กมีทางเลือกที่หลากหลายในชีวิตใช่ไหมที่ไม่ใช่แค่เข้ามหาวิทยาลัยแล้วมีปริญญาไปแปะฝาบ้านอะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ทุกคนมีชีวิตที่มั่นคงได้จะจบปวชก็มีงานทำที่ดีมีรายได้ที่ดีมีชีวิตที่มั่นคง จะไปจบม.6 ปวชอะไรก็พอไหวจบม.3 หรืออะไรออกไปก็เป็นแรงงานมีฝีมือ จบมหาลัยก็ภาคเอกชนก็อยากได้ไม่ใช่ต้องใส่หัวแล้วเอาไปเทรนใหม่
อ่าใช่ค่ะ
สิ่งเหล่านี้มันหมายความว่าหลักสูตรของเรามันต้องหลากหลายครับทีนี้การจัดการแบบรองเท้าเบอร์เดียวเนี่ยมันทำให้หลากหลายไม่ได้
อืม
มันเป็นการจัดการแบบที่มันเอาอำนาจกฎระเบียบเนี่ยมาล็อกไว้หมดเลยคุณต้องจัดหลักสูตรอย่างนี้คุณต้องสอนไปกลุ่มสาระคุณต้องวัดผลอย่างง้นอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ
ครูก็ต้องเป็นแบบนี้ไม่มีใบประกอบวิชาชีพก็ไม่ได้อย่างง้นอย่างนี้
อืม
ฟังดูเหมือนดีนะครับแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ยผมถามว่าบางหมู่บ้านอยู่ชายขอบเป็นชนเผ่าอย่างเงี้ยจะเอาครูที่ไหนไปสอน
อืม
เราผ่อนคลายเขาหน่อยได้ไหมว่าเอาครูในพื้นที่ที่เป็น
เทียบประสบการณ์
เป็นชนเผ่าด้วยกันอาจจะวุฒิไม่สูงมากแต่เขามีใจจะมาสอนน้องๆเขาเนี่ย
อืม ค่ะ ค่ะ
คำตอบคือไม่ได้
อืม
อันนี้ผมคิดว่าระบบการจัดการมันถึงต้องเปลี่ยนไงครับวันนี้ผมอยากให้สังคมทั้งสังคมมาช่วยกันตั้งคำถามหน่อย
ค่ะ
ว่าจริงๆเนี่ยนี่คือการศึกษาแบบที่เราเห็นอยู่เนี่ยมันใช่หรือยัง
อืม
อย่าไปคิดแต่ว่าเด็กเฉพาะกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับคิดถึงเด็กรวมๆ
เรามีเด็กโอลิมปิกเรามีอันนั้นถือว่าประสบความสำเร็จ
ไปจนถึงเด็กยากจนซึ่ง
<laughs> ลืมพูดถึงเด็กกลุ่มนี้ไปได้ไงใช่ไหม
หลุดไปจากระบบตั้งแต่ยังไม่ทันม.3
อ่า
อะไรแบบนี้ซึ่ง ตรงนี้ผมคิดว่าเราจะตอบโจทย์เด็กทุกคนบนแผ่นดินไทยได้เนี่ยการจัดการมันควรจะอยู่ในมือคนหลายภาคส่วนเข้ามาช่วยกัน
ค่ะ ค่ะค่ะอาจารย์ล่ะคะอาจารย์มองไง
ครับ ผมยัง มองว่าในส่วนที่เราจะกระจายอำนาจไปสู่สถานศึกษาเนี่ย ทางรัฐไม่ว่าจะกระทรวงเนี่ยก็คงอาจจะต้องปลดล็อกบางส่วน อย่างเช่นให้เราเป็นนิติบุคคลเนี่ยเราก็อาจจะต้องจ้างครูเองได้
อ่า
หรือว่าจ้างแบบบรรจุได้เนี่ย
อาจารย์ต้องการหลุดออกมาจาก
ครับอยากให้
ความเป็นข้าราชการเลยไหมคะความเป็นราชการเลยไหมคะ
ครับ เป็นกึ่งก็ได้ฮะให้เราสามารถที่จะ
เหมือนมหาวิทยาลัยเนี่ยนะคะ
ครับ ให้เราเนี่ยบรรจุโดยเอาตำแหน่งมาให้เราเนี่ยแล้วเราก็บรรจุเองเราก็เลือกเองเช่นเราจะเลือกช่างไม้
ค่ะ ค่ะ
ช่างกลึงช่างออกช่างอะไรต่างถ้าเราอยู่เป็นโรงเรียน ประจำอำเภอประจำตำบลหรืออะไรต่างถ้ามีโอกาสอย่างนี้เนี่ยขณะนี้เนี่ยบางครั้งเนี่ยเราจะต้องมาสอบที่เขตพื้นที่
อืม ค่ะค่ะ
โดย สอบก็ครั้งหนึ่งก็นานๆกว่าเราจะได้อัตรามาเมื่อเป็นอย่างนี้จึงทำให้บางครั้งหลักสูตรขณะนี้
อืมไม่ทันเนาะ
เราขาดครูช่างครูอะไรต่างในชนบทบางครั้งถ้าหากว่ามีครูอย่างนี้แล้วก็ช่วยกัน สอนเปิดทางเลือกให้เด็กก็อาจจะได้ฝึกฝนแล้วก็รู้ พิจารณาตัวเองว่าตัวเองเนี่ยมีความถนัด
แล้วผอจะมาจากไหนคะ
มีความสนใจ พอโรงเรียนก็ต้องเช่นเดียวกันก็ต้องมีการคัดสรรที่มีประสบการณ์
เป็นข้าราชการไหมคะต้องมาจาก
อันนี้ถ้าหากว่า
กระทรวงศึกษาไหมคะ
ออกเป็นลักษณะนิติบุคคลค่อนข้างมากก็ต้องเป็น ลักษณะเหมือนว่ามีบอร์ดเป็นบอร์ดมา
มีกรรมการให้หลุดออกไปจากระบบราชการเพราะอาจารย์กำลังคิดว่าปัญหาหลักคือความอุ้ยอ้ายของระบบราชการข้อกฎหมายที่ทำให้ทำงานติดขัด
เป็นกรรมการบอร์ด ครับ
สุดท้ายผมนิดเดียวครับว่าสุดท้ายโรงเรียนทุกแห่งเนี่ยตอบคำถามคนใกล้ตัวครับไม่ใช่คนไกลตัว ตอบคำถามกรรมการโรงเรียนซึ่งมาจากชุมชนพ่อแม่ผู้ปกครอง
อ่า อ่า
หรือแม้แต่เด็กเอง ตอบคำถามเขาให้ได้ว่าการศึกษาที่
กำลังทำกันอยู่เนี่ย
ให้เขาอยู่เนี่ย มันมีความหมายกับชีวิตเขาจริงหรือเปล่า
อืม
ไม่ใช่ตอบตัวชี้วัดของกระทรวงไม่ใช่ตอบ
ค่ะ
ตัวชี้วัดของเขตแล้วในเดียวกันก็ย้ำอีกทีนะครับอย่าโทษกระทรวงศึกษากระทรวงเดียว
ค่ะ
ผมคิดว่าถ้าเป็นการจัดการระดับพื้นที่เอาเด็กเป็นตัวตั้งเนี่ย มันเกือบจะทุกคนครับ
อ่ะเดี๋ยวพักครู่หนึ่งก็แล้วกันเดี๋ยวจะกลับมาคุยกันต่อว่า ปัญหาที่อาจารย์พูดมาเนี่ยนะคะถึงความหลากหลายถึงสิ่งที่เราต้องช่วยกันเนี่ยเราจะทำให้มันเป็นจริงได้ หรือไม่อย่างไรพักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาช่วงสุดท้ายค่ะ
ช่วยคิดช่วยทำโดย ยาขมิ้นชันแคปซูลจากเวชพงศ์โอสถ ภาควิชาภาษาอังกฤษและภาควิชาภาษาศาสตร์ คณะศิลปศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จัดการประชุมวิชาการระดับนานาชาติ ด้านการสอนภาษาอังกฤษครั้งที่ 2 ในหัวข้อการออกแบบนิเวศภาษาอังกฤษแบบเอเชียในมุมมองใหม่ จุดบรรจบของทฤษฎีและภาคปฏิบัติ ในวันที่ 6-7 มิถุนายน 2557 ณ โรงแรมแอมบาสเดอร์ สุขุมวิท กรุงเทพ ติดต่อสอบถาม 089-949-4312
คุยกันมาพอเห็นภาพเห็นปัญหาเห็นทางแก้ อาจารย์ว่าทำให้เป็นจริงได้อย่างไรเรามีเวลาสั้นๆอาจารย์มองยังไงคะ
ครับความเป็นจริงที่จะเกิดขึ้นเนี่ยครับผมว่าทุกองค์กรต้องให้ความร่วมมือตั้งแต่เริ่มจากบ้านก่อนผู้ปกครองต้องให้เห็นความสำคัญของการศึกษาของลูกแต่ต้องให้ลูกเนี่ยได้เลือกตามความถนัดเขาจะได้เลือกอาชีพเขา
ค่ะ อ่า ค่ะ
สองโรงเรียนก็ต้องมีความพร้อมที่จะจัดบริการตรงนี้ว่าเขาอยากเรียนอะไร
ค่ะ
แล้วก็ การบริหารจัดการก็ต้องให้เกิดความพร้อมการพร้อมก็คือเครื่องไม้เครื่องมือทั้งครูทั้งอุปกรณ์ตลอดจนงบประมาณที่จะมาสนับสนุน
ค่ะ
ซึ่งตรงนี้โรงเรียนอาจจะหาจากชุมชนอาจจะจากองค์กรต่างๆที่มีส่วนร่วม อันนี้ศักยภาพเนี่ยส่วนใหญ่ ประเทศไทยเราเนี่ยอยู่ที่ผู้บริหารถ้าส่วนใหญ่เพราะผู้บริหารต้องมีภาวะผู้นำต้องรู้จักคนต้องไปขอรู้จักนักการเมืองจริงๆอยากให้รัฐะและองค์กรเอกชนที่ท่านดร.อมรวิทย์ได้พูดถึงให้มามีส่วนช่วยเพราะผมไปออสเตรเลียเขาไปฝึกงานตามบริษัท
อ่าใช่ใช่ ค่ะ อืม
พอสุดท้ายปั๊บเนี่ยบริษัทรับเขาทำงานเลยนะครับแล้วมีเงินเดือนด้วยครับมีค่าตอบแทนด้วย
ค่ะ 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 อ่า
ทำไมเราจะทำไม่ได้
อ่ะ
เราทำได้ครับ
เอาทำได้อาจารย์ล่ะคะ ทำให้เป็นจริงได้อย่างไร
ก็ อย่างที่ผมบอกนะฮะมันต้องใช้คน ทั้งสังคมเลยมั้งช่วยกันทำให้การศึกษามันดีขึ้นนะครับตอนนี้ต้องเลิกชี้นิ้วสักทีว่าอะไรๆก็ศึกษาผิดเนี่ยนะฮะ
ครูต้องครูอะไรไม่ใช่ละ
หรือครูผิดอะไรเงี้ยไม่ใช่
<laughs> ค่ะ
ผมว่าตอนนี้เราต้องการของใหม่ต้องการน้ำใหม่มากขึ้นนะครับตอนนี้ไอ้โครงการซึ่งสสคร่วมกับอีกหลายหน่วยงานแล้วก็หลายท้องถิ่นกำลังทำอยู่เนี่ยเราทำเรื่องจังหวัดจัดการตนเอง
ค่ะ
ท้องถิ่นจัดการตนเองเรื่องการศึกษานะครับตอนนี้เรามีพื้นที่ที่เล็งๆไว้
ค่ะ
10-15 จังหวัดเนี่ย หวังว่าจะเป็นคลื่นลูกใหม่ทั้งเป็นคลื่นความคิดด้วยนะครับว่า ทุกภาคส่วนมาช่วยกันจริงๆอีกหน่อยเราจะเห็นการศึกษาแบบยะลาสไตล์
อืม
การศึกษาแบบลำปางสไตล์แบบสุโขทัยสไตล์แบบสุรินทร์สไตล์
อืม ค่ะ
ที่มันตอบโจทย์พื้นฐานของประเทศชาติก็ได้การอ่านออกเขียนได้ทำเลขเป็นเป็นคนดีเป็นพลเมืองดี แต่ก็มีโจทย์เฉพาะจังหวัด
อืม
ที่ยะลาอาจจะเป็นเรื่องภูมิวัฒนธรรมเขาจะต้อง
มีอัตลักษณ์ในพื้นที่ของเรา
go inter ไปทางอาเซียนทางอินโดทางมาเลเขาอาจจะสอนแบบนึง
อ่าค่ะ ค่ะ
ทางเชียงรายต้องสอนภาษาจีนเขาเตรียม
แต่มันต้องได้คนมีความรู้
การค้าไว้อีกแบบ
มาแนะนำชี้นำนะคะอาจารย์
แน่นอนครับแต่ว่า ทุกจังหวัดมีคนดีครับ
อ่า
เราไปสัมผัสมาตลอด
เรามีความมั่นใจอย่างนั้นนะคะ
เรามีครูเก่งๆเรามีคนดีๆอยู่เยอะแต่เราไม่มีการ น้ำมันยังไม่ไหลมาครับอำนาจมันยังไม่ไหลลงมามันกลายเป็นว่าทุกอย่างมันอยู่ที่ระบบส่วนกลางหมดตอนนี้ผมถึงย้ำว่าถ้าจะทำให้เป็นจริงเนี่ยเราต้องการของใหม่เราต้องการการทดลองของใหม่ๆบ้าง
ค่ะ
ตอนนี้พื้นที่จัดการตนเองด้านการศึกษาเนี่ยน่าจะเป็นความหวังที่ดีแล้วก็ให้กำลังใจกัน
ค่ะ
ชวนเขาออกรายการมันก็ได้ครับบอกว่า
<laughs> ได้เลยได้เลย
ไอ้การจัดศึกษายะลาสไตล์ที่เป็นยังไงเนี่ยอะไรเงี้ยนะครับผมว่าคนในพื้นที่เนี่ยเขาเกาถูกที่คันกันเอง
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็ ภาครัฐเนี่ยภาครัฐมีที่ยืนนะครับไงภาครัฐก็สำคัญแต่ภาครัฐไม่ควรจะเป็นคนไปเกาหลังให้ชาวบ้านหมดทุกจังหวัดทั่วประเทศ
อ่าค่ะ
เกายังไงก็ไม่ถูกที่คันนะครับ
ใช่ปิดท้ายอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะสำหรับเรื่องการปฏิรูปการศึกษาในที่สุดแล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ที่พวกเราทุกคนต้องช่วยกันและกันในวันนี้ขอบพระคุณท่านอาจารย์ดรอมรวิทย์ นาครทรรพนะคะอยู่กับเรามา 5 วันนะคะท่านเป็นที่ปรึกษาวิชาการของสสคและท่านอาจารย์ดรเชิดศักดิ์สุภโสพลท่านผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยขอบพระคุณทั้งสองท่านมากๆค่ะหมดเวลาแล้วไปชมเด็กคิดเด็กทำกันกลับไปที่สถานีวันนี้เรา3คนลาท่านผู้ชมไปก่อนกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสวัสดีค่ะ
ช่วงเด็กคิดเด็กทำ
สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชอบเคี้ยวหมากฝรั่งหรือลูกอมเพื่อระงับกลิ่นปากกันหรือเปล่าคะ ที่จริงแล้ววิธีนี้อาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพได้นะคะ
เพราะในหมากฝรั่งหรือลูกอมมีกลิ่นหอมเพื่อกลบกลิ่นปากชั่วคราวเท่านั้น ซึ่งอาจมีสารกันเสีย หากบริโภคในปริมาณมากกว่า 50 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวัน อาจก่อให้เกิดมะเร็งและเป็นอันตรายต่อสมอง รวมทั้งสารที่ให้รสชาติเหมือนน้ำตาล เช่น ซูคราโลส หากได้รับปริมาณเกิน 15 มิลลิกรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวัน จะเป็นอันตรายต่อต่อมไทรอยด์ ตับ และไตได้ค่ะ
การป้องกันไม่ให้มีกลิ่นปาก เราควรแปรงฟันวันละ2 ครั้ง หรือหลังรับประทานอาหารด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ